สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ พี่อุ๊จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ศัลยกรรมจมูกนั่นเอง ส่วนตัวแล้วเคยทำจมูกแท่งนี้มาแล้วเมื่อ สิบเอ็ดสิบสอง ปีที่แล้วนะคะ แล้วตอนนี้มันมีอายุขัยของมันที่มันจะต้องเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าเนื้อมันเริ่มบางแล้ว มันเริ่มเห็นซิลิโคนแล้วนะคะ รอบนี้พี่อุ๊เลยจัดเป็นแบบ open เลยนะคะ เพื่อที่จะแก้ไขจมูกของเราจริงๆ ก่อนที่จะใส่ซิลิโคนและกระดูกหลังหูนะคะ รอบนี้ก็เลยจัดเต็มนะคะ เพื่อที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์กับทุกๆคนด้วยนะคะ ก่อนที่จะทำศัลยกรรมต่างๆนะคะ ต้องไปเช็คตรวจสุขภาพก่อนนะคะ ส่วนคุณหมอแนะนำดีมากเลยค่ะ คุณหมอก็จะ list ว่าเราควรเช็คตรงไหนบ้างนะคะอูกำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลพญาไทสามนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลพญาไทสามกันก่อนเลยค่ะที่รัก ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ได้เจาะเลือดมาเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ เจาะเลือดนะคะ เราก็ไปเอ็กซเรย์ปอด แล้วก็ทำคลื่นหัวใจนะคะ เจาะเลือดเพื่อหาความแข็งตัวของเลือดนะคะ ความสมบูรณ์ของเลือด แล้วก็ออกซิเจนในเลือดนะคะ พี่อูเป็นคนเลือดจางนะคะ ก็เลยต้องเช็คเลือดพวกนี้ให้ดีก่อนที่เราจะทำศัลยกรรมแบบว่าเปิด open แบบนี้นะคะ เพราะว่ามันต้องดมยาสลบนะคะ พี่กลัว ก็คือกลัวแล้วนอนแล้วไม่ตื่นเลยอย่างนี้นะคะ ผลตรวจออกมาแล้วทุกอย่างปลอดภัยดีผ่าตัดใหญ่ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราเจอกันในวันผ่าตัดใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราถึงที่คลินิกกันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันขึ้นเขียงนะคะ ขอให้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเขียงกันเลยค่ะ Let's go โอเคค่ะหน้าสดมาก ก็คลีนหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนชุดพร้อมขึ้นเขียงกันแล้วนะคะทุกคนไปดูต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงทรงจมูกเดิมเป็นอย่างนี้ พี่อุ๊ก็กลับมาถึงบ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในห้องนอนนะคะ ผ่าตัดเสร็จแล้วก็ออกมาลักษณะแบบนี้เลย คือมึนมาก มึนยาสลบมากนะคะ ไม่เคยผ่าตัดใหญ่เป็นแบบวางยาสลบเลย อันนี้ครั้งแรกในชีวิต พอออกมาปุ๊บแล้วมันเวียนหัวมันมึนๆนะคะเหมือนคนเมาเหล้าแบบมากๆเลยอะก็เลยอาคิดไม่ได้ กลับมาถึงบ้านก็ขึ้นห้องนอนนอนเลย แล้วก็เพิ่งตื่นขึ้นมากินข้าวนะคะ นี่เลยครับ ข้าวต้ม ข้าวต้มหมูสับนะคะ เบาๆไปก่อนนะคะ เพราะว่าอาปากไม่ค่อยได้นะคะ ทุกคนทำออกมาปุ๊บไม่ช้ำเลยอ่ะทุกคนไม่ช้ำเลยแล้วก็บวมน้อย มาก ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มแล้วนะคะ ตอนทำเสร็จอะบ่ายสอง คือมันบวมน้อยมากอะผ่าตัดตาตอนนั้นก็บวมเยอะเลยค่ะ บวมเยอะมากๆ แล้วก็มีช้ำด้วย แต่อันนี้คือคุณหมอเก่งมาก อันนี้ยอมรับจริงๆ คุณหมอเก่งมาก มือเบาสุดๆนะคะ ระหว่างทำอะไม่เจ็บเลยทุกคน ไม่รู้สึกอะไรเลย ตอนผ่าตัดเสร็จคุณหมอก็จะมีโจ๊กให้เรากินนะคะ กับน้ำหวานเฮบูบอย แล้วก็น้ำอุ่นๆนะคะ ให้เราเติมพลังก่อนตอนที่ทำศัลยกรรมเสร็จ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทานอะไรมาเลยเนาะ คลินิกนี้แนะนำเลย นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ เก่งอ่ะ ไม่ช้ำเลยอ่ะ แล้วก็บวมน้อยมากอันนี้เราเพิ่งผ่าตัดเสร็จก็รอดูวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่หนึ่งนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อ อัปเดตการทำจมูก วันที่หนึ่งค่ะทุกคน มีความบวมเพิ่มขึ้นอีก step หนึ่งจากเมื่อวานนะคะ แต่ก็ไม่ช้ำเลย นี่ให้ดูใกล้ๆ วันนี้ยังไม่ช้ำนะ วันถัดไปไม่รู้ ส่วนเรื่องแผลได้ถอดผ้าก๊อซแล้วก็ทำความสะอาดแผลเรียบร้อยแล้วนะคะแผลก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นรอยเย็บเนาะ แบบเราทำแบบโอเพนนะคะ มันก็จะเป็นรอยเย็บตรงนี้ แผลไม่ช้ำเลย แล้วก็ไม่เจ็บด้วยทุกคน ที่สำคัญคือไม่เจ็บเลย ไม่ต้องกินยาแก้ปวดใดๆทั้งสิ้น มันดีตรงนี้ อัปเดตวันที่สอง ความบวมมีนิดหน่อยนะคะ บวมไม่มากนะคะ ส่วนความช้ำไม่มีเลยทุกคน ส่วนรอยแผล ก็จะเปียกๆนิดนึงนะคะ พอดีเพิ่งทำความสะอาดแผลนะคะ โอเค สวยดีงาม อัปเดตวันที่สามค่ะทุกคน สำหรับวันที่สามของเราวันนี้ จมูกเรายังคงสวยงามอยู่นะคะ ส่วนหน้าตาก็เออบวมน้อยมากเวอร์เออส่วนความช้ำไม่มีเลย ไม่ช้ำเลยให้ดูใกล้ๆนะ จมูกสวยงามมากค่ะ อัปเดตวันที่สี่ค่ะทุกคน บวมน้อยมากนะคะ แล้วก็ความช้ำก็ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็แผลก็ คือเริ่มแห้งแล้วนะคะ ช่วงจมูกเริ่มตึงนะคะสำหรับวันนี้ ก็นอกนั้นก็โอเคปกติดี สวย อัปเดตวันที่ห้าค่ะ ความบวมก็ลดลงเพิ่มอีกเนาะ แล้วก็ความช้ำก็ไม่มีเหมือนเดิมค่ะ จมูกเริ่มตึงแล้วนะคะ พร้อมที่จะตัดไหมอีกสองวันแล้ว เย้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  อัปเดตวันที่หกไม่บวมแล้วอ่ะความบวมไม่รู้มันหายไปไหนเร็วมากเวอร์ดูดิเห็นแก้มตอบเลยอ่ะ <laughs> ส่วนเรื่องความช้ำคือไม่มีเลยนะคะมาหกวันแล้วก็ไม่มีความช้ำเกิดขึ้นเลยนะ เรื่องแผล แห้งสนิทดีมากอืมโอเคสวยงามตามท้องเรื่องนะคะจมูกอันนี้ พรุ่งนี้ไปตัดไหมแล้วเย้เจอกันที่วันตัดไหมค่ะ ว้าว จมูกใหม่สวยมากละมุนสุดๆค่ะนี่แค่เจ็ดวันเท่านั้นทุกคนค่ะแค่เจ็ดวันเท่านั้นค่ะทุกคนคือแบบ สวยไหม มาแล้วจ้าวันนี้วันที่สิบสี่ค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาตัดไหมด้านในนะคะนี่ด้านในจมูกเราจะมีไหมจะบอกว่าทำศัลยกรรมจมูกครั้งนี้นะเจ็บสุดคือตัดไหมด้านในนะคะทุกคนน้ำตาเล็ดเลยอ่ะยังตึงช่วงปลายจมูกอยู่นะคะเวลายิ้มก็จะแบบ ได้แค่นี้เวลาพูดก็จะแบบว่ามีความเกร็งๆช่วงปลายตรงนี้อยู่นะคะปากเราก็จะแบบ ยังไม่ค่อยดูธรรมชาติเท่าไหร่นะแต่ว่าก็โอเคโดยรวมแล้ววันนี้วันที่สิบสี่ก็ถือว่า จมูกยุบลงไปเยอะค่ะนี่ด้านข้างก็ปุ๊บ นี่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วเย้ดีใจจังเลยแต่ก็ยังยิ้มไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะมันมีความตึงๆอยู่ตรงนี้อืมแล้วก็ยังแบบยังพูดอ้าปากได้ไม่มากนะคะแล้วก็ยังยิ้มกว้างได้ไม่มากนะคะคือเขาเสริมปลายจมูกด้วยหลังหูเรานะคะแล้วก็ยืดมันออกมาอีกมันดึงรั้งอยู่ตรงนี้นะคะมันก็เลยแบบยิ้มกว้างยังไม่ได้นะคะแต่ว่าได้ปรึกษาคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองนะคะตอนนี้ต้องบอกก่อนว่ามันยังเจ็บอยู่เวลาเรายิ้มกว้างๆมากๆอ่ะมันจะเจ็บสะเทือนที่แผลรอยเย็บเราอยู่นะคะคุณหมอเขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งยิ้มเยอะนะเดี๋ยวแผลมันฉีกเพราะว่ามันเพิ่งจะเดือนเดียวนะคะรอสัก สองถึงสาม เดือนมันจะยิ้มได้เองตามธรรมชาติของมันนะคะวันนี้ก็เลยถือโอกาสมานั่งคุยกับเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ที่เราไปทำจมูกแท่งนี้มาหนึ่งไปทำที่ไหน อ่า สอง ทำไมพี่อูถึงเลือกคลินิกนี้ สามปลอดภัยไหม สี่ ทำออกมาแล้วทรงจมูกเราอ่ะมันจะเหมือนกับคนอื่นๆไหมอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะบางคลินิกอ่ะ ทรงจมูกบล็อกไหนมันก็จะบล็อกนั้นเลยมันจะแบบมันจะเหมือนกันไม่หมดอะค่ะอันนี้ต้องบอกคุณหมอเลยว่าของเราไม่ขอแนวแบบแฟชั่นขอเป็นแนวแบบของเราที่แบบว่าให้มันเข้ากับรูปหน้าแล้วก็ทำออกมาแล้วมันละมุนดูเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจัดให้น่ารักมาก <laughs> อันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยนะคะคือชอบมากๆกับจมูกทรงนี้นะคะทำให้รูปหน้าเราเปลี่ยนเลยที่สำคัญดูเด็กลงจ้าอีกข้อหนึ่งอันนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือหลังทำจมูกแล้วดูแลตัวเองยังไง พีเมดคลินิกค่ะทำกับคุณหมอต้นนะคะ พีเมดคลินิกนะคะอยู่แถว เอ็ม อาร์ ที นะคะก็อยู่ใกล้ๆกับจตุจักรเลยคือหาง่ายมากเลยค่ะจะบอกว่าที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์หรืออะไรใดๆนะคะคือ no sponsor นะคะทุกบาททุกสตางค์เราจ่ายเองนะคะทุกคนแต่เห็นว่าเขาทำดีเราก็เลยอยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะความเจ็บคือศูนย์คือมันไม่เจ็บเลยเว้ยทำจมูกเนี่ยงงมากแม่ทำไมมันถึงไม่เจ็บเพราะดมยา <laughs> เพราะดมยาสลบนะคะเจ็บสุดคือตอนตัดไหมตัดไหมธรรมดาคือเจ็ดวันใช่ป่ะคะยังไม่เจ็บตัดไหมสิบสี่วันคือตัดไหมด้านในโพรงจมูกนี้นะคะอันนี้เจ็บสุดนะคะแต่ก็คือแค่แบบเหมือนมดกัดอะทุกคนคือมันเจ็บน้อยมากนะคะแล้วก็ตอนที่เราดมยาสลบก่อนที่เราจะดมยาสลบแล้วก็ต้องฉีดเพื่อให้น้ำเกลือเราก็เจาะเลือดปกติอยู่แล้วคือมันมันไม่เจ็บมันแค่มดกัดนิดนึงเนาะโอ้โห อันนี้พี่อูโคตรให้ความสำคัญเลยอะให้ความสำคัญมันมากๆนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่คนสุขภาพปกติเราเป็นทาลัสซีเมียนะคะเลือดจางนั่นเองนะคะชนิด อี อี เป็นเคสกรณีพิเศษที่ไปตรวจสุขภาพก่อนก่อนที่จะทำจมูกได้นะคะตรวจสุขภาพเสร็จแล้วเราก็เอาใบผลรับรองแพทย์เนี่ยค่ะมาให้คุณหมอคุณหมอเขาก็จะดูว่าเขาควรจะทำยังไงกับเราต่อนะคะของเราถือว่าเคสปลอดภัยไม่ต้องให้เลือดนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าเขามีคุณหมอมืออาชีพเป็นพยาบาลมืออาชีพทำโดยตรงเลยนะคะดูหลายที่มากเราทำเราก็ไม่อยากแก้ก็คงต้องศึกษาแบบให้ลึกให้ดีๆนะคะที่เราไปปรึกษาเขาจริงๆอะคือสี่ที่ขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะคะว่าที่ไหนบ้างทรงจมูกของแต่ละที่อะมันก็แตกต่างกันไปด้วยนะเออจริงๆทุกคนเหมือนกับคุณหมอเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาอะว่าคุณหมอท่านเนี้ยเขาเก่งทรงจมูกด้านไหนแต่ว่าคุณหมอต้นที่เราเลือกทำกับเขาอะเขาเป็นทรงจมูกที่แบบคือเราเราดูแล้วเราชอบอะค่ะแล้วก็คิดว่ามันน่าจะทำให้เราหน้าเด็กลงได้อันนี้คือทำจมูกอะบอกคุณหมออย่างเดียวเลยว่าคุณหมอคะหนูขอเน้นหน้าเด็ก ทรงจะออกมายังไงไม่สนกูเอาเหล็กไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ยที่สำคัญคือเราจะเข้าเลขสี่แล้วเราต้องแบบว่า up ลงอีก step หนึ่งอะไรเงี้ย up อายุลงอีก step หนึ่งเนาะที่เราเลือกคลินิกนี้เพราะเราได้ไปพูดคุยกับคุณหมอต้นแล้วคุณหมอต้นเขาก็ให้คำปรึกษาที่ดีบอกเราว่าควรแก้ไขตรงไหนและจมูกของเราทรงแบบไหนถึงจะรับกับหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณหมอทุกที่เขาก็พูดประมาณอย่างนี้นะคะแต่ว่าคุณหมอต้นนี่คือกรณีพิเศษตรงที่เรารู้สึกว่าเราถูกชะตาเขาเราฟังเขาแล้วแบบ มันสามารถเทิร์นไปกับเขาได้อะเออว่ะมันเหมือน เหมือนฝันเลยอะเหมือนหน้าเราแบบว่าออกมาแล้วเราจะโอแบบ ดูแบบสาวเกาหลีดูแบบว่า อายุเราแบบจะเด็กลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะที่เลือกคลินิกนี้นะคะเพราะว่าได้คุยกับคุณหมอแล้วรู้สึกชอบ อันนี้ไม่ยากค่ะตามที่แพทย์สั่งเลยค่ะกินยาให้ครบล้างแผลเช้าเย็นนะคะคลินิกนี้ดีอยู่ตรงที่ทุกคนอะที่เป็นคนไข้ของเขาอะไปล้างแผลกับเขาได้นะคะล้างฟรีไม่มีเก็บตังค์นะคะส่วนเรื่องการนอนอันนี้ก็สำคัญนะคะเขายังไม่ให้นอนตะแคงนะหมอนรองคอค่ะมาล็อกคอตัวเองไว้เลยค่ะแล้วก็นอนหมอนสูงนะคะประคบเย็นประคบร้อนแล้วแต่วันก็ว่ากันไปเนาะส่วนตัวแล้วเป็นคนชอบนอนตะแคงมากคือขนาดเอาหมอนมาล็อกคอแล้วอะคอหัวยังไปอย่างนี้เลยอะยังไปโดนกับไอ้หมอนเลยอะคิดดูสิทุกคนพี่อูต้องแบบแทบจะนั่งนอนเลยอะค่ะคลินิกเขาบอกว่าแค่สองชั้นก็นอนได้แล้วหมอนสองชั้นก็พออะไรเงี้ยสำหรับตัวเองอะไม่ได้พอนอนสองชั้นปุ๊บตัวมันพลิกไปเองอัตโนมัติเลยค่ะคุณขนาดว่าเอาเราเอาที่ล็อกคอมาล็อกไว้อะมันยังตะแคงเลยอะก็ต้องมานอนแบบนั่งนอนนะคะนั่งนอนแบบอย่างนี้เลยอะ โอ้ยทรมานมากแต่มันก็ช่วงแรกนะคะช่วงแค่แบบว่าสิบห้าวันแรกนะคะที่เราต้องนอนหมอนสูงไว้ถ้าเป็นคนปกติทั่วไปก็อาจจะนอนแค่หมอนสองชั้นก็โอเคนะ <laughs> เพราะว่านั่งนอนนี่มันแบบมันหลับยากมากเลยอะสำหรับที่พี่อูเล่ามาทั้งหมดนี้นะคะก็แค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ไปทำจมูกนี้มานะคะว่าเออทำออกมาแล้วมันอาจจะเป็นบางส่วนหรือส่วนหนึ่งที่คนกำลังหาอยู่ว่าอยากจะไปทำจมูกบ้างจมูกทรงแบบนี้เออน่าจะมีหลายๆคนชอบนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็จะบอกทุกคนว่าการทำจมูกนะคะมันก็คือการพัฒนาตัวเองอีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้นนะคะถ้าเราสวยแล้วนะคะโอกาสดีๆมันก็จะเข้ามาเองค่ะทุกคนค่ะหลังจากนี้นะคะเดี๋ยวพี่อูมีคลิปอะไรสนุกๆก็จะมาแชร์ประสบการณ์หรือมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยบ๊ายบายนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า